สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บผักป่าอีกนะคะ หญิงไทยในต่างแดนค่ะ หญิงไทยใจงาม ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ พากันมาเก็บผักฟันสิงโต <laughs> กับหญ้าเอ็นยืด หลายแห้งผักติ้วฝรั่งกะมี มีสุแนวค่ะ ผักบุ้งฝรั่งกะมีผักติ้วฝรั่งกะมี เดี๋ยวสิพาไปเก็บอีกจ้า โอ้ยหลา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 ยอ่อนซ่อนแห้งหน้าฝนกะเฮ็ด หน้าฮ้อนกะผัก โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน วันนี้มากับน้องอัมพรค่ะ นี่ ร้าน <laughs> ร้านอัมพรไทยมาซาจค่ะ คุณฝนได้หยังแน่คุณน่ะ
ได้ อะไรนะหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ค่ะ
อันนี้ Löwenzahn ค่ะ นี่ได้เยอะมาก ขึ้นปะปนกันเยอะมากค่ะกับหญ้าเอ็นยืด โอ้ยเป็นป่าเป็นดงจริงๆค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ดอกขึ้นเต็มไปหมดเลย ที่แก่แล้วก็มีดอกแก่แล้วก็มีค่ะ เนี่ย
หญ้าเอ็นยืดกับปนกัน
เห็นไหมปนกันไปหมดเลยค่ะ เนี่ย Löwenzahn นะคะ ดอกที่แก่แล้วจะเป็นดอกสีขาวๆอย่างนี้ พอแตกออกไปก็จะเหลือตรงข้างในนะคะ ก็จะเป็นเม็ดอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ดอกดอกเหลืองค่ะ เนี่ย ตอนนี้ดอกยังไม่แห้งค่ะ เป็นดงผักฟันสิงโตจริงๆค่ะ ไป
แกงสรรพคุณนี่หลายๆอย่างเด้อเลยวันซ่านจะคอยอธิบายไปโลด
นั่น หลายแห้ง
คุณของเขานี่
อธิบายบ่ไหว หลายแห้งสรรพคุณทั้งยาทั้งสมุนไพร หลายแห้ง
เอามีดจิก
คุณนะอยู่ปนกันเบิ่งดู พากันเก็บนะ แมนโอ้ยหลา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 ยคุณนะ ดอกเหลืองๆก็ยั่ง ดอกแห้งแล้วก็หลาย แต่ว่าเอาไปปลูกบ้านเฮาสิเกิดอยู่เด้
มันมักฮ้อน
กันนี่เด้กันนี่เด้ อันขาวๆแมนแมนบอบออันในมันพ่ออันขาวปิวออกหมดแล้วนั่นอันในมันอยู่หัน แมน นั่น อู้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหลายแห้งหลายแห้งหลายแห้งนี่แม่ดงมันคักๆดงคักๆดงยาเอ็นยืดกระดง ฟันสิงโต เก็บหลายๆไปต้มแล้วบีบน้ำออกดีๆแช่แข็งไว้เด้ออัมพร หลายแห้งเอาไว้ถักแกงเอาไว้ถักอ่อม แกงกะทิกะแซบแกงคือผักขี้เหล็กกะแซบ อุ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหลาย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 
เอาไปเฮ็ดน้ำยานางก็ได้เด้อ
โอ้ ยาเอ็นยืดเฮ็ดน้ำยานางก็ได้พะนาวา เอา จัดไปจัดไปหญิงไทยใจงาม มีหลากหลายวิธีที่จะกินผักป่าอยู่นี่เด้อค่ะ ดีหมดซุแนว ต้มใส่กัน
กินได้แต่หากยันดอก
ใช
ต้ม่กินยามมื้อเช้าเป็นแท่นเท่ไหม
อืมอืมอืม
เออลวกก็ได้เพราะยุบยุบ
แมน
รู้สึกว่าอันปวดที่สวงอยู่นั่น
เศร้าแต่
เศร้าก็เบาออกไหม
นั่น
ยามองนวดเอ๊ะมันคือเป็นก้อน
นั่น
ต้มเลยเป็นท่านกินอีกสองมื้อติดกันเด้อเบาออก
เบาเลย เออเพราะมันขับ มันขับปัสสาวะ เออเออเออ แต่คนนี้ปัญหาเรื่องไต ป่วยเรื่องไตนี่บ่ให้กิน บ่ให้กิน เออ มีข้อห้ามหลายข้ออยู่อ่านเอาเด้อพี่น้องเด้อโอ้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแหมเอา
เอาแม่ ย่าจื้อ
เอา เฮ็ดแหมมากระดอกกระเดียแท
เฮ็ดได้นี่
้
เฮ็ดอีหยังนี่
เบิ่งดูเฮ็ดอีหยังบุกินได้บ่บุฝนเอ้ยเบิ่งดูโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู จักเฮ็ดหยัง
ได้น้ำพ่อหมอก
เออ เอ้ย
ไงก็ได้
พุ่นน่ะผักกัดหลาย
พักกันหลายเฮ็ดเฮ็ดอีกแล้ว
เอา ได้ครบสมบูรณ์สุแนว
เข้าไปมันคือว่าอิหยัง
อันนี้ก็ผักหวานเยอรมันเด้อพี่น้องเอ้ยไอ้ฝนบอก
บัดทีนี้ คนก็เลยเข้าไปเบิ่งบัดนี้คนก็เลยพาส่งคนเข้าไปอ่านเบิ่งแล้ว
เออ
เขาบอกว่า มัน
กินได้บ่
กินบ่ได้
อืม
มันเป็น
ยอดก็คือผักหวานบ้านเฮา
พิษ
ก็พี่อัตนาเฮาก็ได้ตัวเอ้าก็พี่อัต
สะสมในตับกับสมอง
เออ
นาเนี่ยนี่ คนเขามา
กลับมาจอดมา
ก็พี่เอาผมมาหักเอา
หญิงไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้มาเดินป่าแล้วก็เก็บผักป่าค่ะ
ข้าวเหนียวค่ะ
<laughs> แล้วก็ปิกนิกค่ะ
อร่อยค่ะ
ข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียว
ที่ที่เยอรมันก็มีปลาแห้ง
ข้าวเหนียวปลาย่าง
นี่
นะคะ
ปลาแห้ง
ค่ะมีปลาแห้งนะคะ <laughs> มีปลาแห้ง มี
อยากอายกล้อง
ปลาหมึกค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นว่าวันนี้เรามาเก็บผักแล้วเราก็มาปิกนิกกันค่ะ
มีแก้วด้วยนะคะ นี่
คืออาหารค่ะ
อืมสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อ
อาหารสำหรับ ไทยบ้านเฮาล่ะค่ะมื้อนี้
ผลไม้ก็มีเด้อจ้ะ
หญิงไทยใจงาม นี่ค่ะนี่บักสตอเบอรี่ค่ะ
อืมยังงามเลยค่ะ
บักสตอค่ะ
จ้ะ
อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ
อืมข้าวเหนียว
เนี่ย
อันนี้หนึ่งหวดเฮา
อันนี้ข้าวเหนียวนึ่งแบบหวด
จ้ะ
นะคะ นึ่งแบบหวดกับเอ่อหม้อนึ่ง อันนี้ข้าวเหนียวนึ่งแบบไมโครเวฟค่ะ
จ้ะข้าวเหนียว
สูตรครัว
นิ่มๆอ่ะ
อืม
คุณรตีนะคะ
นิ่ม
อันนี้
เดี๋ยวล้างมือพอ
มีแจวค่ะ มีปลานึ่ง นี่นะคะผัก
อือหือ
โอ้ยแสบแสบแสบ
นะกินข้าวมาด้วยกินข้าว
นี่ ปลาขี้โกหัวขาด กับปลาหมึกไข่จากประเทศไทยจ้า อันนี้ขาหมูค่ะ ขาหมูต้ม
อืม
ขาหมูเยอรมันต้มค่ะ
สุดยอดอาหารมื้อนี้ อ่ะอันนี้ปลาอืม
แม่นเรื่อง
เยอรมันหนึ่ง
โอ้ยแซ่บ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 
ไว้ถุง
แซ่บค่ะ
อืมแบบแบบ